เพราะนั้นลูกควรจะตอบแบบไหนครับคำตอบก็คือถ้าเป็นข้อสอบประเทศไทยให้ลูกตอบแบบขวามือนี่นะแบบที่ครูเอาลูกศรชี้เนี่ยให้ตอบแบบนี้นะครับจะถือว่าถูกกว่า โอเคนะครับเพราะนั้นนะครับ ถ้าโรงเรียนไหนยังสอนแบบนี้อยู่นะครับลูกก็ไปแก้ไขด้วยนะแก้ไขให้ตามหลักสูตรประเทศไทยเขายึดถือแบบนี้เนาะ นะครับเพราะครูเห็นข้อสอบเขาเฉลยแบบเนี้ย นะครับแต่ตำราฝรั่งเก่าๆหรือตำราหนังสือหลายๆเล่มก็ยังเขียนแบบนี้อยู่อะโอเคป่ะเพราะนั้นความรู้บางอย่างมันก็อัปเดตไปเรื่อยๆเนาะลูกก็พยายามค้นคว้าด้วยนะครับแล้วก็ไป discuss กับอาจารย์ในห้องหรือ discuss กับเพื่อนในห้องเพื่อลูกจะได้เข้าใจในสิ่งที่ถูกต้องและควรจะเข้าใจในความรู้ใหม่ๆต่างๆด้วยนะครับ โอเคครับลูกครับเราไม่ว่าใครถูกไม่ว่าใครผิดนะเรื่องนี้ก็ ถ้าอาจารย์เขาไม่ยอมก็ถ้าไปบอกคุณครูในห้องแล้วเขาไม่ยอมก็แล้วแต่เขาเนาะแล้วแต่นะครับ ลูกครับเรามองโลกในแง่ดีไปก่อนทีนี้ตัวเนี้ย PO4 3ลบอ่านว่า phosphate ion เขียนแบบนี้นะ phosphate ion โอเคนะครับรวม valence electron สิ ฟอสฟอรัสหมู่5นะออกซิเจนหมู่6 6 4เป็น24บวก5เป็น29 29รับ3เป็น32จ้านะครับได้32จากนั้นลุยเลยลูก มาเขียนฟอสฟอรัส เป็นอะตอมกลางจากนั้นล้อมรอบด้วยออกซิเจนอยู่4อะตอมนะครับ นะครับจากนั้นทำให้ออกซิเจนครบ octet แล้วก็2แขน ครับตามหลักที่เราเรียนมา พอ2แขนเสร็จใส่อิเล็กตรอน ถ้า2แขนออกซิเจนก็เติม2คู่ โอ้โหเห็นไหมลูกแทบจะแบบไม่ต้องท่องแล้วอะตอนนี้คือมันสามารถเขียนออกมาเลยไม่ต้องผ่านการทำงานของสมองอะไรมากมายเลยใช่ไหมฮะ โอเคนะจากนั้นเช็คด้วยนะเช็คด้วยนะว่าครบ32เปล่า ลูกเติมอิเล็กตรอนนะครับอะตอมออกซิเจนเติม4อิเล็กตรอนใช่ไหมฮะถูกไหมเติม4อิเล็กตรอนแล้วก็มี4อันนะครับ4 4เป็น16นะจากนั้นลบด้วยแขนครับมีกี่แขนครับเนี่ย8แขน8 2ก็เป็น16ก็เป็น32ก็หมด0ก็หมดเป็น0เพราะนั้นฟอสฟอรัสก็ไม่ต้องเติมอิเล็กตรอนเอาไหมครับ จากนั้นคำนวณ formal charge ครับ คำนวณ formal charge นะลูกนะออกซิเจน2แขน0จ้า0จ้า0จ้านักเรียนข้างๆบอกเธอเดี๋ยวมันต้องไม่ดีแน่เลยนะครับนะ โอเคเพราะทุกข้อลูกสังเกตเวลาเราเติมออกซิเจนพันธะคู่หมดเลยเนี่ยไม่ดีสักอันเลยใช่ไหมฮะสุดท้ายก็ต้องลบออกคำตอบคือถูกต้องครับเดี๋ยวเราก็ต้องลบออกนะครับนะอันลูกดูฟอสฟอรัสหมู่5เอา5เป็นตัวตั้งจากนั้นมีกี่แขนครับ8แขน5ลบ8ได้ลบอะไรลูก5ลบ8ได้ลบ3เนี่ยโอ้โหลบ3เอาไหมลูกไม่เอาเพราะออกซิเจน EN เขาสูงฟอสฟอรัสมิอาจมาเทียบชั้นกับออกซิเจนได้ออกซิเจนเป็นเหมือนเปรียบเสมือนเมียหลวงเมียหลวงต้องติดลบ นะครับเมียหลวงต้องติดลบโอเคนะเพราะฉะนั้นลบ3ไม่ได้ลบ3ไม่ได้ทำไงครับก็ลบขีดลบขีดเติมจุดจ้าครูก็ลบขีดไป1ขีดลบไป1ขีดก็เติมไป1คู่ จากนั้นคำนวณ formal charge ไหมครับ อันนี้ก็เป็นลบ1เนาะเห็นไหม1แขนลบ1นะจากนั้นฟอสฟอรัสก็เหมือนเดิมครับหมู่5แล้วเหลือกี่ขีดแล้วเนี่ยจาก8เหลือเท่าไหร่ จาก8เหลือ7ถูกไหมเมื่อกี้มี8ขีดตอนนี้ลบไป1ขีดก็เหลือ7 5ลบ7ก็ได้ลบอะไรลบ2ก็ลบ2ก็ยังสูงอยู่เหมือนกันถูกไหมลบ2ก็ยังสูงอยู่เพราะนั้นทำอะไรครับก็ลบแขนอีก นะก็ลบแขนอีกลบแขนนี้ละกันพอลบแขนนี้ปุ๊บก็เติมไปอีก1คู่ลบแขนเติม1คู่ปุ๊บออกซิเจน formal charge เป็นลบอะไรลูก ลบ1นะครับจากนั้นฟอสฟอรัสเหลือกี่แขนล้อมรอบครับ6แขน แล้ว formal charge เป็นเท่าไหร่ล่ะมี5ถูกไหมมีเวเลนซ์อิเล็กตรอนเป็น5แล้วมี6แขนก็6 5ลบ6เหลือลบอะไรลบ1ลบ1ก็ยังเสมอชั้นอยู่ใช่ไหมเสมอชั้นอยู่ทำไงครับลบแขนอีกนะครับก็ลบไปอีก1แขนลบอีก1แขนก็เติมอีก1คู่นะครับเติม1คู่เติม1คู่ออกซิเจนก็เป็นลบ1จากนั้นครับไม่ใช่จากนี้จากนั้นฟอสฟอรัส formal charge เป็นเท่าไหร่ครับเหลือกี่แขนแล้วเนี่ยเหลือ5แขน5ลบ5ก็เป็นเลยลูกเป็น0โอ้โหเป็น0แล้วลูกนี่ เหมาะสมยังแบบนี้เหมาะสมแล้วเพราะว่าออกซิเจนเป็นลบ1ลบ1ลบ1 3อันก็เป็นลบอะไรลูกลบ3แบบนี้ถือว่าเหมาะสมแล้วแล้วอีกอย่างฟอสฟอรัสก็เป็น0แล้วด้วยนะครับ อย่างที่ครูบอกนะครับอะตอมที่ EN ต่ำเนี่ยควรจะมี formal charge เป็น0นะครับหรือไม่ก็ บวกน้อยๆแต่ถ้าเลือกได้ให้เอา0นะครับ0นี่ถือว่าดีที่สุด จากนั้นลูกก็เขียนวงเล็บซะ3ลบนะฟอสเฟตนี่3ลบนะครับนะ โอเคและสุดท้ายท้ายสุดครับ ClO4 ลบนะครับอ่านว่าเปอร์คลอเรตไอออนตัวนี้นะครับ เปอร์คลอเรตไอออนนะครับ ตัวนี้ก็เจอบ่อยพอกันเหมือนกันนะแต่ซัลเฟตเนี่ยบ่อยโคตรๆเลยครับลูกครับลูกจำโครงสร้างถ้าลูกขี้เกียจเขียนแล้วมานั่งไล่ขั้นตอนนะลูกก็จำเลยว่าเฮ้ยซัลเฟตเนี่ยนะคู่2เดี่ยว2นะครับแล้วก็เขียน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  จบละโอเคปะจบละง่ายๆนะครับ ถ้าขี้เกียจท่องหลักการต่างๆนะ จากนั้นรวม valence electron สิ รวมสิคลอรีนหมู่7มี7อันเย่จากนั้นออกซิเจนหมู่6 6 4เป็น24 24บวก7เป็น32 32รับมาอีก1เป็นโอ้โทษที <laughs> นะครับ6 4 24 24บวก7เป็น31ครูคิดเร็วไปนะ31รับมาอีก1ก็เป็น32จ้า ถ้าลูกตามไม่ทันลูกก็ค่อยๆบวกไปนะครับนะ โอเคครับลูกครับคลอรีนเป็นแอตอมกลางหรือ central atom นะครับจากนั้นมีออกซิเจนลายล้อม พอมีออกซิเจนรายล้อมอันดับแรกเติมออกซิเจนให้ครบ octet ก่อนก็เติมคู่ไปก่อน นะครับ เอาอีกละนักเรียนเริ่มซุบซิบกันอีกละเธอฉันว่านะเดี๋ยวเราต้องลบแน่เลยอะ เธอเตรียมยางลบเลยนะ เตรียมไม่ไหวแล้วเธอยางลบฉันหมดแล้วเนี่ยนะครับนะลบไปลบมาหมดแล้วนะครับ <laughs> นะครับไอ้ครูนี่สอนอะไรใช่ไหมครับสอนจนยางลบนักเรียนหมดนะครับไม่เป็นไรวันหลังลูกก็ยืมเพื่อนเอานะครับของเราจะได้ไม่หมด ทุเรศนะครับลูกครับ ก็แบ่งปันกันใช้เนาะอ่ะ จากนั้นคำนวณ formal charge ครับ ลูกจะสังเกตเห็นว่าออกซิเจนเกิด2แขนหมดเลยก็ศูนย์แน่นอน ศูนย์หมดเลย อ่ะพอเขาศูนย์หมดเลยครับลูกครับ ดีไหม <laughs> ถามจริงลูกว่าคิดว่ามันดีไหม ไม่ดีหรอกครับ ศูนย์หมดมันมักจะไม่โอเคเท่าไหร่ พอมันศูนย์หมดมันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่คำนวณคลอรีนซิคลอรีนหมู่7เอา7ตั้งแล้วมีกี่แขนครับ8แขนใช่ไหมฮะ7ลบ8ได้ลบอะไรลูกลบ1โอ้โห ออกซิเจนนะฉันสูงกว่าเธอนะฉันต้องติดลบสิเพราะนั้นไม่ยอมครับไม่ยอมทำไมครับ ก็ลบขีดเติมจุดนั่นเองนะครับ ลบขีดเติมจุดลบไป1ขีดก็เติมอีก1คู่นะครับไม่ใช่ลบ1ขีดเติม1จุดไม่เอานะเพราะ1ขีดมัน2อิเล็กตรอนเนาะ ก็ทำให้ตัวเนี้ยเป็นลบ1จากนั้นครับคลอรีนคำนวณใหม่สิเหลือกี่แขนแล้วเนี่ย7แขน7ลบ7ก็เป็นอะไรลูก0เย้ ไม่ต้องลบหลายรอบข้อนี้นะครับถูกไหมครับ ออกซิเจนเป็นลบ1แล้วก็ดีใจเลย เห็นไหมครับ นะครับเพราะนั้นลูกก็จะได้สูตรโครงสร้างแบบนี้ครับ เห็นไหมฮะ ง่ายๆนะ ง่ายหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ โอเคครับลูกครับทบทวนนะลูกนะ ครูจะทบทวนนะครับสังเกตนะครับถ้าเป็น CO3 NO3 เห็นไหมออกซิเจนล้อมรอบ3อะตอมโดย <coughs> จะต้องเป็นพันธะคู่1อันพันธะเดี่ยว2ถูกไหม อันนี้ก็พันธะคู่1เดี่ยว2ถูกไหมครับ แต่ทีนี้ครับถ้ามันมี4อย่างเช่น SO4 กับ PO4 เห็นไหม SO4 กับ PO4 ถ้า SO4 มันประจุ2ลบก็เลยต้องมีเดี่ยว2อันที่เหลือก็เป็นคู่นักเรียนก็จำอย่างเงี้ยเห็นไหมถ้ามันประจุ2ลบก็คือเดี่ยวต้องมี2อันเพราะว่าออกซิเจนพันธะเดี่ยวปุ๊บ formal charge จะเป็นลบ1ใช่ไหมเราก็เลยให้เดี่ยว2อันคู่2อันถูกไหมจากนั้นฟอสเฟตนะครับเทคนิคการสังเกตนะฟอสเฟตเนี่ยประจุมัน3ลบเราก็เลยให้ออกซิเจนเป็นพันธะเดี่ยว3อันที่เหลือก็เป็นพันธะคู่เข้าใจเปล่านะครับเวลาเขียนนะเวลาเขียนจริงๆเราคงไม่ต้องมานั่งคำนวณ formal charge อะไรอย่างเงี้ยจริงๆแต่ตรงนี้ที่ครูคำนวณ formal charge ให้ดูก็คือเพื่อจะให้ลูกรู้ว่าจริงๆมันมาอย่างนี้นะสูตรที่เหมาะสมแล้วมันมาอย่างนี้นะแล้วมันสามารถการที่มันมีพันธะคู่เนี่ย และลักษณะแบบนี้เราจะเรียกว่าโครงสร้างที่สามารถเกิด resonance ได้ซึ่งครูจะสอนอนาคตต่อไป นะครับต่อจากนั้นครับ ClO4 ลบหรือ perchlorate ion perchlorate ion ตัวนี้นะครับประจุมันลบ1เพราะนั้นออกซิเจนก็เลยต้องอะไรครับออกซิเจนก็เลยต้องมีพันธะเดี่ยว1อันครับจากนั้นเป็นพันธะอะไรลูกจากนั้นเป็นพันธะคู่เห็นไหมกรณี4นะครับกรณีออกซิเจนมี4อันเนี่ยลูกสังเกตแบบนี้ได้นะครับ โอเคนะ แต่กรณี3ล่ะแต่กรณีที่มีออกซิเจน3อันให้ลูกสังเกตว่าถ้าออกซิเจนมี3อันประจุลบ2ถูกไหมประจุลบ2ลูกก็ต้องเขียนพันธะเดี่ยว2อันถูกไหมครับที่เหลือพันธะคู่ โอเคนะลูกนะ ไนเตรตก็เหมือนกันครับเห็นไหมไนเตรตนะครับประจุมันลบเดียวถูกไหมไนเตรตนี่เป็นไนเตรตนี่จะพิเศษหน่อยไนเตรตประจุมันลบเดียวแต่สังเกตว่าออกซิเจนต้องเป็นลบ2อัน ทำไมต้องเป็นลบ2อันเพราะไนโตรเจนเห็นไหม formal charge มันเป็นบวก1ถูกปะ ปกติ formal charge เราจะเป็น0เห็นไหมแต่ไนโตรเจนมันไม่เป็น0ไงมันเป็นบวก1บวก1กับลบ1ก็หักล้างกันไปถูกไหมแล้วก็เหลือลบ1ของออกซิเจนตัวนี้ก็จะได้ลบ1ตัวนี้งงไหมลูก ถ้างงค่อยๆนั่งดูนะ ลูกสังเกตนะปกติอะตอมกลาง formal charge ครูจะเป็น0หมดเลยนะเห็นปะ แต่ถ้าไนโตรเจนมันไม่0นะลูกนะ มันดันเป็นบวก1โอเคนะครับอ่ะต่อไปครูจะขึ้นเรื่อง resonance ครับนี่ แต่ก่อนที่จะขึ้น resonance ขอสอนอีกนิดนึงครับ